สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผมมื้อนี้ก็พบกับเซวออีกเช่นเคยมื้อนี้มีนัดส่งรถนะครับผมแทรกเตอร์ ด้านหลังผมนี่นะครับ MU สี่เก้าศูนย์สอง ขนาด สี่สิบเก้า แรงม้านะครับส่งที่บ้านน่าเจริญตำบลดงมะไฟอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภู ให้คุณแม่รัศมีนะครับผมที่ได้มาจับจองไว้กับเซวอคุณแม่รัศมีนะครับผมกาเอาแทรกเตอร์ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ขนาด สี่สิบ แรงม้า อ่ามาตีเทิร์นเป็นรุ่นนี้เลย MU สี่เก้าศูนย์สอง นะครับ คุณแม่รัศมีกาจะเริ่มเน้นไปงานอ้อยลายแล้ว สี่สิบ แรงอาจจะแห้งมาถึงนะครับคุณแม่ก็เลยได้นำมาตีเทิร์นแลกเปลี่ยน นะครับกับเซลวอนะครับเซลวอก็จัดให้เลยให้ราคาสูงพร้อมนะครับคุณแม่รัศมีก็มัก จองเลยนะครับแลกเปลี่ยนกันเลย มื้อนี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มื้อนี้เซลวอก็ไปกับสร้างนุ่นนะครับ พี่คนทรง MU สี่เก้าศูนย์สอง ตัวรถใบมีดผ่านบุกเบิกนะครับ แอล สี่สิบ นะครับก็คือกันตัวรถใบมีดผ่านบุกเบิกนะครับแลกเปลี่ยนกันเลย บรรยากาศกะคึมๆนะครับมื้อนี้ โอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ลูกพี่มีอันมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแถมให้ลูกค้าพร้อม อ่าด้านหลังเฮ้า เบียร์ครับเบียร์แถมให้ลูกค้าไปกินครับ
ว่าเปียก มาใส่หน้ารถ
สนามรถป่ะโอเคหน้ารถ
เวลายกลงดิ
<laughs> เบียร์นะครับมีน้ำอัดลม ครับผมโอ้ตุ๊ตุ๊ ครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับผมแถมให้ลูกค้าพร้อม สีเหลือง yellow นี่นะครับคันนี้นะครับลูกค้ามาตีเทิร์น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับผม แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ มากันป่ะล่ะครับแม่ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เอส พี ฝนตกแห้งบ่ล่ะครับแม่วันเมื่อคืน ว่าอ๋อ นะครับคุณแม่ก็เอาโตรถใบมีดนะครับแล้วก็ ผานบุกเบิกนะครับผม แลกกันเลยนะครับ คันนี้อ่า เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับจัดมาส่ง แลกเปลี่ยนกันครับเอาคันใหม่มาส่งนะครับเราก็เอาคันเก่ากลับร้านนะครับ โอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ครับ นะครับหลังจากเอารถคันใหม่ให้คุณแม่แล้วนะครับอ่าก็เอารถคันที่คุณแม่ตีเทิร์นนะครับกลับร้าน แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ไม่ว่าจะเป็น แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับทางร้านเขาก็รับตีเทิร์นนะครับว่าจะเป็นยี่ห้อคูโบต้าหรือว่าเป็นยี่ห้ออื่นๆนะครับสีเขียวสีแดงสีฟ้าทุกยี่ห้อทุกค่ายเลยนะครับสามารถนำมาตีเทิร์นแลกเปลี่ยนเป็นแทรกเตอร์คูโบต้ากับเซวอได้นะครับ อ่านะครับผมตอนนี้ก็ขนส่งนะครับพี่มนุนนะครับผมก็ แนะนำลูกค้าแนะนำการใช้งานการดูแลบำรุงรักษานะครับผม
เฮ็ดจังได๋ เฮ็ดจังได๋ก็ต้องบังคับอยู่แล้วเขาได้พอถ้าเขาทั้งนี้แห่งไหนก็ชนอยู่แล้ว
อ่าตัวนี้ก็เป็นกรองนะครับ
โยกโยกโยก
กรองอากาศเป็นกรองแห้งนะครับ กรองสองชั้นอ่า
แต่ว่า มันขนาดซ้ำกัน
อันนี้ตัว
แต่แค่บ่มีหูกับบ่มีหู
ชั้นในนะครับเป็นตัววัดค่านะครับ
มันก็เลย
แล้วก็มีกรองตัวนอก
มันก็เลยเฮ็ดให้คนสับสนได้
แนะนำการคุณแม่ก็ ใช้งานเองเลยนะครับ
เพราะว่ามันได้มาใส่นำจักเทื่อเนาะโอ้ตัวนี้มันต้องหมุนไปใส่นำ
ครับ
คุณแม่บ่เข้าใจหม้องใดก็สอบถามเพิ่มเติมได้เด้อแม่เด้อ
มันสิต่างกันกับรถคันนั้นบ่หลายนะครับ
กรอง
มีมีพิเศษมาจากหน่อย เนี่ยส่วนมากเขามีแต่ไถงานไถกับงานหลักเนาะงานปั่น
ไผ ปันบ่
ปั่นมีบ่
ปันบ่ค่อยอันนั้นแม่บ่ค่อยได้เฮ็ดเรือนจ้ะ
แต่ว่าตัวเติมมันอยู่ทางนี้กล่องอยู่ทางนี้แต่รุ่นนี้มันอยู่ทางเดียวกันเบิด เนี่ยตัวฝากไว้เอาก็เฮ็ดแบบเก่าเฮาน่ะยังมาเช้า
นะครับจุดวัดน้ำมันเครื่องนะครับ
ดูออกก่อน ดูก่อนเราเบิ่งว่ามันมีขีดใด
มีสองขีดห้ามต่ำกว่าขีดล่าง
มีสองขีด เกี่ยวเข้าไป
ห้ามสูงกว่าขีดบนนะครับ หรืออยู่ในระดับปานกลาง
ประมาณนี้โอเคโอเค ไปพยายามเสียบจะเฮ็ดจังซี่เด้ พยายามกดมือกดไปนำหาเทียมกระเด็นหาย ทำอะไรสีข้างๆเนี่ย แต่ขั้นนั้นมันอยากเป็นสีขุ่นๆเหล่าสองประมาณยานแม่น้ำลายอยู่ ถ้าสุ
เคยเคยเคยเอาออกแค่นึงอยู่คันนั้นน่ะจ้ะ
บ่ ถ้าถ้าลูกแดงมันลอยขึ้นแสดงว่ามีมีน้ำผสมได้เลย ถ้าเป็นสีดำๆแสดงว่าสิ่งแปลกปลอมอหยังพวกนี้ครับ
เป็นพานขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว สาม ใบนะครับ รหัส ดี พี สอง สี่ สาม เอช นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นพานพ่วนนะครับ ก็เป็นพานหกขนาด ยี่สิบสี่ ใบคือกัน นะครับ รหัสของพานพ่วนก็ ดี เอช สอง สี่ หก เอช ดับเบิลยู นะครับ โอเคโอเคนะครับ วันนี้ก็ได้มาส่งรถนะครับ ผม เอ็ม ยู สี่ เก้า ให้คุณแม่รัศมีนะครับ คุณแม่ก็เอาตัวสี่สิบแรงเนาะมาตีเทิร์นนะคันอยู่บนรถ นะครับ เอากลับร้านมาแลกเปลี่ยนกันเลย ก็ให้ราคาดีนะครับ ถือว่าแม่ก็ถือว่าโอเคนะครับ คุณแม่เนาะ <laughs> เพื่อให้พิเศษของแถมกับเป็นไงครับคุณแม่
จ้ะ
ทั้งเบียร์ทั้ง ทั้งเบียร์เบียร์อีกสองลัง
จ้ะ
น้ำอัดลมอีกมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพิเศษอีก
ค่ะ
<laughs> นะครับเพียงคุณแม่คือได้เอามาเทิร์นครับคุณแม่
ก็คือก็อยากได้ ใหญ่กว่าเก่าแหน่คันเก่ามันก็แรงมันบ่ถึงเวลาเฮ็ดงานอิหยังจั่งซี้แหมจ้ะ
อืม โอ้เพราะว่าคุณแม่นี่ก็จะเน้นเป็นงานอ้อยเนาะ
จ้ะ
อ่าเน้นเป็นงานอ้อยนะครับ ก็เลยต้องเลือกใส่ผลิตภัณฑ์นะครับคูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ขนาด สี่สิบเก้า แรงม้าเนาะก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่เนาะครับผมขอขอบคุณหลายๆครับที่มาเลือกใส่บริการกับทางร้านคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ที่ไว้วางใจนะครับโอเคขอบคุณหลายๆครับ